กลับมาในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับแม่ทัพภาคที่สี่ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่กำชับทุกหน่วยปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวครับ ที่บริเวณถนนอัฐกวีสุนทรปาร์คถนนธรรมนูญวิถีและนิพัฒน์อุทิศหนึ่งอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่เป็นประธานปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยขับเคลื่อนขบวนบูรณาการกำลังจากหน่วยงานต่างๆอาทิกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาหน่วยสนับสนุนจากตำรวจทางหลวงตำรวจท่องเที่ยวตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจตระเวนชายแดน สี่สาม กำลังมณฑลฐานบกที่ สี่สอง และกำลังเสริมจากทหารพรานฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ชุดเทศกิจและเครือข่ายภาคประชาชน โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ได้ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่เพื่อเพิ่มมาตรการและประสิทธิภาพในการรักษาความปลอดภัยและเพื่อแสดงออกถึงความพร้อมของเจ้าหน้าที่รัฐสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวโดยมุ่งเน้นเรื่องยาเสพติดอาวุธปืนอาวุธสงครามวัตถุระเบิดซึ่งเป็นปัจจัยต้นเหตุของอาชญากรรมรวมทั้งได้กำชับให้ระดมสรรพกำลังเพื่อป้องปรามสกัดกั้นคนเหตุร้ายหรือเหตุรุนแรงต่างๆที่อาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐด้วย
พลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่กล่าวว่าหน่วยงานความมั่นคงทุกหน่วยมีความห่วงใยประชาชนในพื้นที่ประกอบกับเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาให้กับพี่น้องประชาชนในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐตามมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนด้วยการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดตลอดจนการระวังป้องกันในพื้นที่จุดเสี่ยงที่กลุ่มผู้ก่อเหตุยังคงสร้างสถานการณ์เชิงสัญลักษณ์หากเกิดเหตุรุนแรงขึ้นย่อมส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้
นะครับจุดสำคัญก็คือทำให้พื้นที่แหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ทั้งหมดนะครับเกิดความปลอดภัยไม่เกิดเหตุครับพื้นที่ไหนมีความปลอดภัยและพื้นที่ไหนที่มีจัดกิจกรรมต่างๆนะครับที่นี่ที่หาดใหญ่ที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งนะครับที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่ตลอดมากทุกปีทุกปีนะครับเพราะฉะนั้น เมืองหาดใหญ่เมืองสงขลาก็เป็นเมืองแหล่งท่องเที่ยวถ้าไม่มีท่องเที่ยวเศรษฐกิจเราก็แย่นะครับแต่ตอนนี้เศรษฐกิจเรากลับมาแล้วนะครับกำลังเริ่มกลับมาใกล้จะเหมือนเดิมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องความปลอดภัยก็เป็นสิ่งสำคัญเรื่องความจะดูแลพี่น้องประชาชนก็เป็นสิ่งสำคัญที่พวกเราจะต้องช่วยกันดูแลเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่ยังไม่คิดจะมาหรือรีรอเลยรออยู่นะครับเชิญครับทุกภาคส่วนจริงๆที่มาช่วยกันดูแลในครั้งนี้ครับในเรื่องแนวชายแดนนะครับที่ผมรับผิดชอบแนวชายแดนเรื่องความมั่นคงก็ เจ้าที่ได้มีการตรวจเข้มนะครับโดยโดยเฉพาะช่องทางธรรมชาตินั้นเราจะมีความเข้มมากที่สุดเราจะให้เข้าช่องทางตามที่ถูกต้องเท่านั้นนักท่องเที่ยวหรือคนที่จะข้ามไปข้ามมาตามช่องทางที่ไม่ถูกต้องนะครับเราจะดำเนินการปิดกั้นแล้วก็จะดำเนินการจับกุมทันทีครับเรื่องด่านต่างๆที่มีอยู่เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนไม่ต้องกังวลมากเพราะเรามีด่านเพื่ออำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่ครับ